สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะลึกคอมเมนต์ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนและข่าวสารดีๆ ของประเทศไทยกันไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube Want to Tell ได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอที่มีชื่อว่า คนลาวแห่ดีใจทั้งประเทศ หลังมหาเศรษฐีไทยยืนยันลาวไม่ล้มละลายแน่นอน ซึ่งเนื้อหาภายในคลิปวิดีโอมีดังนี้ครับ ในตอนนี้กระแสข่าวที่มาแรงสุดๆ คงหนีไม่พ้นเกี่ยวกับสภาพการเศรษฐกิจของ สปป.ลาว ที่ยังคงน่าเป็นห่วง อัตราเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นสูง เงินกีบอ่อนค่าอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะต่อกับเงินบาทไทย ราคาสินค้าค่าครองชีพเพิ่มสูงขึ้น สวนทางกับค่าแรงของคนลาว จนทำให้เงินกีบลาวถูกสื่อต่างๆ ขนานนามว่าเป็นเพียงขยะของโลก มีข่าวลือจำนวนมากในสื่อสังคมออนไลน์ว่า สปป.ลาวกำลังเสี่ยงถูกล้มละลาย ถ้าเงินกีบยังเฟ้อต่อไป ทำให้คนลาวจำนวนมากถึงกับวุ่น สื่อสำนักข่าวลาวนั้นรับไม่ได้ มีการสวนกลับสื่อข่าวไทย ล่าสุดมีคนไทยจำนวนไม่น้อยที่พากันออกมาแก้ข่าวและให้กำลังใจคนลาว ไม่ว่าจะเป็นนักเศรษฐศาสตร์ชาวไทยที่อาศัยอยู่ใน สปป.ลาว บอกว่า เงินกีบลาวจะกลับมาแข็งค่าอีกครั้ง นักการเมืองไทยเสนอไอเดียให้ประเทศไทยรวมกับประเทศลาวแล้ว ประเทศลาวนั้นจึงจะหลุดพ้นจากภัยเงินเฟ้อ นอกจากนี้ยังมียูทูบเบอร์ชาวไทยหัวใจลาวได้มีการออกมายืนยันว่า ข่าวทั้งหมดเป็นข่าวปลอม และให้กำลังใจพี่น้องชาวลาวอดทนผ่านวิกฤตไปให้ได้ ล่าสุดปรากฏว่ามีนักธุรกิจชาวไทยที่เรียกได้ว่าเป็นมหาเศรษฐีอันดับที่ 34 ของประเทศไทย ท่านชื่อวิกรม กรมดิษฐ์ เจ้าของโครงการพันล้านดอลลาร์สหรัฐ อมตะซิตี้ลาว แขวงอุดมไซ สปป.ลาวนั้น ได้รับรู้ถึงกระแสข่าวเศรษฐกิจของประเทศลาวที่กำลังเผชิญกับภัยอัตราเงินเฟ้อ เงินกีบอ่อนค่า และถือว่ามีความเสี่ยงสูงต่อการลงทุนในปัจจุบัน แต่อย่างไรก็ตามปรากฏว่าท่านวิกรมไม่มีอาการหวั่นไหวต่อสภาพการปัจจุบัน นอกจากนี้ยังมีการออกมาอัดคลิปยืนยัน ยังไงประเทศลาวก็ไม่มีทางจะล้มละลาย เนื่องจากว่าประเทศลาวนั้นมีทรัพย์สินเยอะ มีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ ประเทศลาวก็มีเนื้อที่ใหญ่เท่ากับประเทศญี่ปุ่น หรือจีน หรือสิงคโปร์ บริหารก็คงจะเจริญไปไกล คนลาวอาจจะรวยมากกว่าคนไทยอีกด้วยซ้ำ คนลาวต่างได้พูดกันว่า ท่านเป็นผู้วิเคราะห์ที่ถูกต้อง มีธรรมชาติให้ใช้อย่างเพียงพอ แถมประเทศลาวยังผูกมิตรไมตรีกับยักษ์ใหญ่อย่างประเทศจีนแล้ว จะปล่อยให้ล้มละลายได้อย่างไร ขอบใจท่านที่ได้ให้กำลังใจคนลาว พวกเราคนลาวนั้นก็ต้องสู้ไปด้วยกัน ได้แต่หวังว่าอนาคตเศรษฐกิจลาวจะดีขึ้น โดยภายหลังนะครับที่คลิปวิดีโอนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่า เขาคือคนไทยเชื้อสายจีน เขาพูดเพราะหวังผลประโยชน์ในประเทศของคุณเท่านั้นแหละ เขาอยากให้จีนมาปกครองประเทศลาว เพราะตัวเขาเองก็มีเชื้อสายจีน และเขานั้นก็มีธุรกิจอยู่ในสปป.ลาว ถ้าไม่อยากให้ประเทศลาวแย่ไปกว่านี้ อย่าเชื่อนักธุรกิจมาก ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า มหาเศรษฐีไทยพูดถูก ในลาวเวลานี้มีแต่คนรวยๆ คนจนแทบไม่มี เพราะหนีเข้ามาไทยหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า อย่าเชื่อนักธุรกิจเยอะ เขาหวังแค่ผลประโยชน์ คุณวิกรมเขามีธุรกิจในลาว ทรัพยากรเยอะ แต่รัฐบาลขายหมด ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า คุณวิกรมเขาเป็นนักธุรกิจ เวลาบริหารเขาก็บริหารแบบนักธุรกิจ ที่เขาบอกว่าลาวมีทรัพยากรเยอะมาก ลาวไม่มีทางล้มละลาย ข้อนี้น่ะคือเรื่องจริง แต่สิ่งที่เป็นเรื่องจริงอีกอย่างที่เขากล่าวก็คือ ถ้าให้จีนหรือสิงคโปร์บริหาร มันหมายความว่าผู้บริหารชุดปัจจุบันห่วยแตก ขนาดมีทรัพยากรมากมาย มหาศาลขนาดนี้ยังสามารถบริหารให้เจ๊งได้ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube Timeline ได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอที่มีชื่อว่า ความลับเงินเฟ้อลาวที่รัฐไม่เคยพูดถึง และไม่เคยบอกคนลาว โดยเนื้อหาภายในคลิปวิดีโอมีดังนี้ครับ ล่าสุดศูนย์สถิติแห่งชาติภายใต้กระทรวงแผนการและการลงทุนของสปป.ลาว รายงานว่าอัตราเงินเฟ้อของลาวได้ปรับจาก 27.8% ในเดือนกรกฎาคม ลงมาเป็น 25.9% ในเดือนสิงหาคม เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันในปีที่ผ่านมา ที่เคยมีตัวเลขสถิติสูงถึง 30.01% ส่วนสาเหตุปัจจัยที่ทำให้อัตราเงินเฟ้อของลาวยังมีตัวเลขสูง ศูนย์สถิติแห่งชาติรายงานว่า เกิดจาก 4 ปัจจัย 1. เงินคลังสำรองระหว่างประเทศมีน้อย ทำให้ธนาคารแห่งสปป.ลาวมีเงินตราต่างประเทศไม่เพียงพอในการไปแทรกแซงค่าเงินกีบที่กำลังอ่อนค่าลงอย่างหนัก 2. ฐานการผลิตภายในสปป.ลาวยังไม่เข้มแข็งดังนั้น สินค้าส่วนใหญ่ในสปป.ลาวจึงต้องอาศัยการนำเข้าจากต่างประเทศเป็นหลัก 3. สินค้านำเข้าจากต่างประเทศมีราคาแพงขึ้น เช่น น้ำมันมีการปรับราคาขึ้นถึง 10% 4. การควบคุมราคาสินค้าในประเทศลาวของภาคส่วนที่เกี่ยวข้องยังไม่มีประสิทธิภาพ เห็นได้จากสินค้าควบคุมหลายรายการได้มีการปรับราคาเพิ่มขึ้น และนี่เป็นสาเหตุต้นตอที่ทางการลาวนั้นเห็นว่าเป็นสาเหตุปัจจัยสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อราคาสินค้าที่อยู่ภายในประเทศมากที่สุด ทำให้ตัวเลขของอัตราเงินเฟ้อลาวยังอยู่ในระดับที่สูง เมื่อพิจารณาจากสาเหตุที่ทางการลาวระบุว่า เรื่องของฐานการผลิตในสปป.ลาวยังไม่แข็งแรง สินค้าต่างๆ ในลาวยังต้องอาศัยการนำเข้าจากต่างประเทศเป็นหลัก สินค้าจากการนำเข้าก็มีราคาแพงขึ้น การอธิบายแบบนี้ทางการลาวกำลังบอกประชาชนว่า การนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศเป็นสาเหตุต้นตอสำคัญ อันดับต้นๆ อันดับหนึ่ง ที่ทำให้อัตราเงินเฟ้อลาวนั้น ประจำเดือนสิงหาคมยังมีตัวเลขสูง เมื่อเข้าไปดูในรายละเอียดกลับพบว่า สินค้าที่ผลิตภายในประเทศสปป.ลาว มีการปรับราคามากกว่าสินค้านำเข้า นั่นหมายความว่าสินค้าที่ผลิตภายในสปป.ลาว มีผลกระทบต่ออัตราเงินเฟ้อลาวมากที่สุด โดยภายหลังนะครับที่คลิปวิดีโอนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่า รัฐบาลไม่เคยสนับสนุนอุตสาหกรรมภายในประเทศ มีแต่คิดเก็บหัวคิวจากนักลงทุน นักลงทุนต่างชาติที่จะไปลงทุนในลาว จึงหนีกันหมด รัฐบาลถนัดอย่างเดียวคือขายสัมปทานชาติ เพราะมันง่ายและตรวจสอบไม่ได้ว่าเงินขายสัมปทานหายไปไหน เอกสารรัฐบาลลาวที่อ้างเงินกีบเฟ้อลดลงนั้น มันสวนทางกับความเป็นจริง คนลาวไม่เชื่อถือภาครัฐลาวกันหมดแล้ว ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ไม่ใช่ครับ สินค้านำเข้าของไทยไม่ใช่ต้นตอของเงินเฟ้อครับ สินค้านำเข้าเป็นแค่ตัวแสดงผลความเสียหายครับ ถ้านำเข้าเยอะ ไม่ว่าจะนำเข้าจากไหนก็ต้องจ่ายแพงขึ้น มันไม่ใช่ต้นตอ ต้นตอคือไม่มีการส่งออกเพื่อรับเงินเข้าต่างหาก พัฒนาการส่งออกให้ดีมีความสมดุลเถอะครับ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ความคิดที่ขาดวุฒิภาวะ คิดไม่ออกบอกไม่ถูก เพราะขาดความรู้ด้านของเศรษฐศาสตร์ จึงไม่มีปัญญาแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ จึงนำพาประเทศล้มเหลว ความคิดส่วนมากแค่โยนหินถามทาง ไม่รู้อะไรเลย แล้วจะมาบริหารประเทศได้อย่างไง ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ